3, 2, 1.
รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 นายกฤตมนูญ ศรีโคตร ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านบก อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ข้อมูลจำนวนนักเรียนและบุคลากรในสถานศึกษา มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 113 คน แบ่งเป็นระดับปฐมวัยจำนวน 34 คน และระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 79 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 11 คน ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนได้พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา สู่มาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยวิเคราะห์หลักสูตรให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา สอดคล้องกับสาระความต้องการของชาติ ท้องถิ่น และผู้เรียน ส่งเสริมให้ครูใช้กระบวนการ PLC กระบวนการวิจัย สร้างสื่อนวัตกรรม เพื่อเป็นแนวทางการจัดการเรียนรู้ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ รวมถึงกระบวนการเรียนการสอนแบบ Active Learning เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข ดำเนินการนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูรายบุคคลในทุกภาคเรียน มีการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างน้อยปีละ1ครั้ง เพื่อเป็นข้อมูลในการปรับปรุงแผนพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และนำผลการตรวจสอบคุณภาพสถานศึกษาเป็นข้อมูลในการจัดทำรายงานประจำปี ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านบก ได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ให้สอดคล้องนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหน่วยงานต้นสังกัด บริหารจัดการสถานศึกษา โดยยึดระเบียบกฎหมาย ข้อบังคับ และจรรยาบรรณวิชาชีพ บริหารแบบมีส่วนร่วมในลักษณะของการร่วมตัดสินใจ ได้แก่ คณะกรรมการสถานศึกษา ทีมงานบุคลากรโรงเรียนบ้านบก ผู้ปกครอง และชุมชน ส่งเสริมและพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนบ้านบกได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การบริหารจัดการสถานศึกษา จัดทำรูปแบบการพัฒนานวัตกรรม การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีโครงการและกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ที่หลากหลายตรงความต้องการและความสนใจของผู้เรียน ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ผู้บริหารได้เข้าร่วมอบรมและพัฒนาตนเองทางวิชาชีพเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของหน่วยงานต้นสังกัดและองค์กรภายนอก นำความรู้ที่ได้ไปบริหารจัดการและถ่ายทอดให้กับครูและบุคลากรในสถานศึกษา ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่อง การแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss โดยใช้นวัตกรรม ครูบ้านบกโมเดล มีการดำเนินการพัฒนาตามกระบวนการ PDCA ดังนี้ 1. ขั้นวางแผน Plan การประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา เยี่ยมชั้นเรียน การประชุมคณะกรรมการสภานักเรียน เพื่อสร้างความตระหนักให้เห็นคุณค่า และความสำคัญของการอ่านออกเขียนได้ เพื่อให้คณะครูมีแนวทางการปฏิบัติ และกำหนดกิจกรรมการอ่านการเขียนที่เหมาะสม และเป็นไปในทิศทางเดียวกันทุกชั้นเรียน 2. ขั้นการปฏิบัติ ดู การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออก เขียนได้ อ่านคล่อง เขียนคล่อง และสื่อสารได้ โดยจัดกลุ่มนักเรียนออกเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 นักเรียนอ่านคล่อง เขียนคล่อง มีกิจกรรมดังนี้ 1. การอ่านหน้าเสาธง 2. อ่านหนังสือให้ผู้ปกครองฟัง กลุ่มที่ 2 นักเรียนอ่านไม่คล่อง เขียนไม่คล่อง มีกิจกรรมดังนี้ 1. อ่านนิทานกับเพื่อนหรือครู 2. เขียนตามคำบอกเป็นประโยคสั้นๆ กลุ่มที่ 3 นักเรียนอ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ มีกิจกรรมดังนี้ 1. อ่านใบงานที่กำหนดเป็นรายบุคคลกับครู 2. ซ่อมเสริมการอ่านเป็นรายบุคคลนอกเวลาเรียน การทำกิจกรรมระหว่างโรงเรียนกับชุมชน เช่น กิจกรรมโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช ร่วมกับเทศบาลตำบลเสนางคนิคม การจัดกิจกรรมแรลลี่การอ่าน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้นอกห้องเรียน 3. ขั้นการตรวจสอบ เช็ค เป็นการประเมินผลการอ่าน การเขียนเป็นระยะอย่างต่อเนื่อง การนิเทศภายใน และการคัดกรองความสามารถในการอ่านและการเขียนของนักเรียน 4. ขั้นปรับปรุงและพัฒนา Action นำผลการประเมินมาปรับปรุงแก้ไข โดยการออกเยี่ยมบ้าน เพื่อแจ้งผลการดำเนินงานการอ่านและการเขียนของนักเรียน และปรับวิธีการให้ผู้ปกครองช่วยเหลือการเรียนของลูก สรุปผลการดำเนินงานในประเด็นท้าทาย เรื่องการแก้ปัญหาการอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น และส่งเสริมคุณธรรมนำชีวิต ตามการขับเคลื่อนนโยบาย และจุดเน้นสพฐ.ปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ถึง 2568 องค์กรคุณภาพ สร้างคนดี มีความสุข Buddy Teacher โดยใช้นวัตกรรม ครูบ้านบกโมเดล บรรลุเป้าหมาย และสูงกว่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ จากผลการบริหารงานที่กล่าวมาในข้างต้น ส่งผลให้ผู้เรียนโรงเรียนบ้านบก มีผลงานเชิงประจักษ์ที่ภาคภูมิใจดังนี้ 1. จากตารางแสดงผลการประเมินความสามารถในการอ่านเขียน โรงเรียนบ้านบกปีการศึกษา 2566 ครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2566 สรุป โรงเรียนบ้านบกมีผลการประเมินการอ่านออกเสียงระดับดีขึ้นไป ร้อยละ 94.45 และอ่านรู้เรื่องระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 72.22 ซึ่งสูงกว่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ 2. ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง โครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้า ครั้งที่ 41 รอบชิงชนะเลิศ ระดับชาติได้แก่ เด็กหญิงนิชาพัฒน์ศรีโคตรและเด็กหญิงเบญจลักษณ์วรโยธา 3. ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดโครงงานข้าวจี่ข้าวใจ ข้าวอะไรก็ทำได้ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 งานประเพณีบุญข้าวจี่ อำเภอเสนางคนิคม 4. นักเรียนได้ศึกษาเรียนต่อระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ หรือห้อง AP โรงเรียนเสนางคณิคม ได้แก่ เด็กหญิงสิรินันท์บัวรอย เด็กหญิงสิรินทิพย์ลุนชิต เด็กหญิงอภิญญาสารที่มา และเด็กหญิงพิชยทันถูระวัน โรงเรียนบ้านบก ขอขอบคุณค่ะ